ท่านสาธุชน นักศึกษาครูบาอาจารย์ ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย อาตมาขอแสดงความยินดีอนุโมทนา ในการมา ของท่านทั้งหลาย สู่สถานที่นี้ ในลักษณะอย่างนี้ คือแสวงหาความรู้ เกี่ยวกับธรรมะ เพื่อนำไปใช้เป็นประโยชน์ในหน้าที่การงานของตนของตน นี่มันเป็นสิ่งที่ มีเหตุผลสมควรอย่างยิ่ง จะต้องทำกันเรื่อยไปจนกว่าจะถึงที่สุด หัวข้อบรรยาย ในครั้งนี้จะมีว่า ทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่าธรรมะ ทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่าธรรมะ ฟังดูแล้ว มันก็คล้ายกับดูถูกดูหมิ่นท่านทั้งหลาย ว่ายังไม่รู้จักธรรมะ แต่เจตนาไม่ได้มีเช่นนั้น เจตนาเจตนามีว่า ท่านจะต้องรู้จักธรรมะ ให้มาก ยิ่งขึ้นไปกว่า ที่รู้จักอยู่แล้ว ให้มากขึ้นไปมากขึ้นไปจนสำเร็จประโยชน์ถึงที่สุดโดยแท้จริง ดังนั้นจึงพูดว่ามาทำความรู้จักธรรมะกันเถิด ในแง่หรือส่วนที่ท่านทั้งหลายยังไม่รู้ ก็ยังมีอยู่มาก ถ้าไม่สนใจกันจริงๆไม่จดจำ ทำความเข้าใจ กันให้ดีๆแล้ว พูดกันจนตายท่านทั้งหลายก็ไม่รู้จักธรรมะถึงที่สุด เนี่ยขออภัยที่ต้องพูดอย่างนี้ ถ้าว่าสนใจกันให้ดีๆ ทำความเข้าใจกันให้ดีๆ ก็จะเข้าใจธรรมะได้เพียงพอ ในเวลาอันสมควร เอาละเป็นอันว่าเราจะพูดเรื่องทำความเข้าใจ กับสิ่งที่เรียกว่าธรรมะ ในโรงเรียนครูสอนนักเรียนว่าธรรมะ คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า นี่มันเกือบจะไม่มีความหมายอะไร และแถมเป็นการหลอกเด็กๆโดยไม่รู้ตัว โดยความไม่รู้ของครูเอง คำว่าธรรมะธรรมะไม่ได้ไม่ได้แปลว่าคำสั่งสอน อย่างนี้ก็ว่าสิ่งที่นำมาสอน สิ่งที่นำมาสอนนั้นมันมีความหมายของมันโดยเฉพาะ ธรรมะ มันตัวหนังสือมันแปลว่า ทรงไหว้ซึ่งผู้มีธรรมะ ตรงกับคำว่าหน้าที่หน้าที่ในภาษาไทย หน้าที่มีในผู้ใดหน้าที่นั่นก็ทรงไว้ซึ่งผู้มีหน้าที่นั้นนั่น คำว่าหน้าที่ก็ดีคำว่าธรรมะก็ดี ความหมายของคำมันแปลว่าทรงไว้ทรงไว้ ทรงไว้ซึ่งอะไร ก็ทรงไว้ซึ่งผู้มีสิ่งนั้น ถ้ามีธรรมะ ก็ทรงไว้ซึ่งผู้มีธรรมะผู้มีหน้าที่ก็ทรงไว้ซึ่งผู้มีหน้าที่ ทรงไว้ทำไมไม่ให้มันพลัดตกไปในความทุกข์หรือความตายนั่น ธรรมะแปลว่าอย่างนั้น แล้วคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็สอนเรื่องธรรมะ แต่ว่าคำสั่งสอนของลัทธิอื่นศาสดาอื่นๆที่มีอยู่ในอินเดีย พร้อมกับพระพุทธเจ้าเป็นคู่แข่งขันกันกับพระพุทธเจ้า เขาก็เรียกว่าธรรมะเหมือนกันแหละขอให้เข้าใจไว้ ศาสดาที่มีชื่อเสียงคู่แข่งขันกับพระพุทธเจ้ามีอยู่หกคน นิคันธนาถบุตรมัคคลิโกสารเกสกัมพลี ตั้งหกคน แล้วก็ยังมีมากกว่านั้นไปอีกล้วนแต่เรียกคำสั่งสอนของตนของตนว่าธรรมะธรรมะทั้งนั้น แล้วประชาชนก็เรียกคำสั่งสอนของทุกศาสดานั้นว่าธรรมะธรรมะทั้งนั้น มันก็มาบอกกันว่าธรรมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี่มันก็ไม่จริงมันก็ไม่จริง เพราะธรรมะของคำสอนของศาสดาอื่นก็เรียกว่าธรรมะ แล้วคำว่าธรรมะธรรมะไม่ได้แปลว่าคำสั่งสอน มันแปลว่าทรงไว้ซึ่งผู้มี ธรรมะในภาษาบาลีแปลว่าทรงไว้ซึ่งผู้มีหน้าที่ในภาษาไทยก็แปลว่าทรงไว้ซึ่งผู้มีคือมีหน้าที่แล้วมันก็ทรงไว้ ไม่ให้ตายไม่ไม่เป็นทุกข์ ที่นี่ที่มันยุ่งยากลำบากมากกว่านั้นนะคำว่าธรรมะธรรมะ ตามภาษาบาลี มันหมายถึงทุกสิ่งไม่ยกเว้นอะไรนู่นไม่มันหมายถึงทุกสิ่งไม่ยกเว้นอะไรนะ คอยตั้งใจฟังให้ดีหน่อย เดี๋ยวจะไม่เข้าใจ ธรรมะธรรมะนี่แปลว่าธรรมชาติก็ได้หมายถึงธรรมชาติ ที่มันไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธรรมชาติ ตัวธรรมชาติเองก็เรียกว่าธรรมชาติตัวธรรมชาติเอง เป็นธรรมชาติรูปธรรมนามธรรมสังขตะอสังขตะ ที่มีอยู่ตามธรรมชาติ ก็เรียกว่า ธรรมชาติหรือธรรม ที่มีอยู่ภายในตัวเรานี่เป็นชีวิตเลือดเนื้อสังขารร่างกายนี่ก็เรียกว่าธรรมชาติ ที่มีอยู่นอกตัวเราเป็นของผู้อื่นเป็นสัตว์เป็นต้นไม้เป็นแผ่นดินก้อนนี้ก็เรียกว่าธรรมชาตินี่ธรรมชาติ แปลว่าสภาวธรรมที่มันมีอยู่ตามธรรมชาตินี่ นี่มันก็หมด มากมายแล้วหมดจน หมดตั้งจักรวาลอยู่แล้วนะธรรมะคือธรรมชาติ ที่นัยยะที่สองธรรมะ คือกฎของธรรมชาติ นี่ไม่ได้หมายถึงตัววัตถุเหล่านั้นนะ แต่หมายถึงกฎหรือความจริง ที่มันสิงสถิตอยู่ในธรรมชาติทั้งหลาย มีธรรมชาติที่ไหนก็มีกฎของธรรมชาติสิงสถิตอยู่ในสิ่งนั้น ในดินนี่ก็มีกฎของธรรมชาติ ในต้นไม้ก็มีในสัตว์ก็มีในคนก็มีในเนื้อในตัว ทุกส่วนแห่งร่างกายนี่ก็มีกฎของธรรมชาติครอบงำสิ่ง สถิตอยู่ นี่มันลึกขึ้นไปอีกธรรมะคือกฎของธรรมชาติ คุณฟังให้ดีเข้าใจ แล้วความหมายที่สาม มันหมายถึงหน้าที่หน้าที่ ตัวหน้าที่ ที่สิ่งที่มีชีวิตทั้งหลายจะต้องประพฤติกระทำให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาตินั้นนั่น มิฉะนั้นมันจะต้องตาย หรือจะต้องรับทุกข์เจียนตายหาความ เป็นสุขไม่ได้ นี่ธรรมชาติ คือหน้าที่หน้าที่ ตามกฎของธรรมชาติ นี่ก็เรียกว่าธรรมะเหมือนกัน อันสุดท้ายธรรมชาติ ธรรมะคือผลที่ได้รับจากการปฏิบัติหน้าที่ เพราะเมื่อมีการปฏิบัติหน้าที่แล้วเรามีผลเกิดขึ้นตามสมควร นี่ก็เรียกว่าธรรมะธรรมะ เนี่ยดูดีมันสี่ความหมาย เพียงความหมายเดียวมันก็หมายถึงทุกสิ่งในจักรวาลแล้ว ความหมายที่สองคือกฎของธรรมชาติที่ครอบจักรวาล ความหมายที่สามหน้าที่ที่สิ่งที่มีชีวิตทั้งจักรวาลจะต้องประพฤติกระทำ ความหมายที่สี่ผลที่ได้รับจากการทำหน้าที่ ท่านคำนวณดูเองว่ามันมากมายกว้างขวางมหาศาลเท่าไร การที่ครูบอกนักเรียนว่าธรรมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่น มันถูกไม่ถึงขี้เล็บ ไม่ได้เท่าเมล็ดงาถ้าเอาไปเปรียบกับภูเขา เพราะว่าธรรมะมันหมายถึงอย่างที่ว่านั้นสี่ประการ สี่ประการนั้น ตัวคำสอนนั่น หรือการสอนนั่นไม่ใช่ตัวธรรมะ แต่ว่าสิ่งที่เอามาสอนนั่นเรียกว่าธรรมะได้ ต้องพูดกันเสียใหม่รู้ว่าธรรมะคืออะไร นี่ธรรมะคือทุกสิ่งทุกสิ่งไม่ยกเว้นอะไรจนคำนวณไม่ไหวแล้วนะ คุณลองคำนวณดูที่ไหวไหม ทุกอย่างในจักรวาล เรียกว่าสภาวะธรรม เป็นรูปธรรมหรือเป็นนามธรรมหรือไม่ใช่รูปไม่ใช่นามธรรมก็ตาม เรียกว่า สภาวธรรม ที่ในสิ่งเหล่านั้นมันมีกฎหรือความจริงกฎเกณฑ์เฉียบขาดบังคับอยู่อย่างนั้นตายตัวนี่ นี่ก็เรียกว่าสัจธรรมสัจธรรม ที่ก็มีหน้าที่ที่สิ่งที่มีชีวิตจะต้องประพฤติตามกฎเกณฑ์หรือสัจธรรมเหล่านั้น นี่เรียกว่าปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรม ทีนี้ได้ผลมาอย่างไรก็เรียกว่าปฏิเวทธรรมปฏิเวทธรรม ถ้าจำเป็นภาษาบาลีก็ดีมากแต่ว่า มันไม่รู้ภาษาบาลีมันก็ทำไม่ได้แล้วมันก็จะไม่รู้อะไรเลยซ้ำไป ว่าธรรมะคือ สภาวธรรมธรรมะคือสัจธรรมธรรมะคือปฏิปัติธรรมธรรมะคือปฏิเวทธรรม ก็ไปดูเองว่ามัน หมายถึงทุกสิ่งจริงหรือไม่ มันหมายถึงทุกสิ่งทุกสิ่งยิ่งกว่าที่ท่านเคยคิดเคยนึกว่าทุกสิ่ง ความคิดว่าทุกสิ่งทุกสิ่งของท่านจะไม่ก็ไม่กว้างไกลถึงเท่านี้ นี่ดูธรรมชาติทั้งหมดตามธรรมชาติและกฎของธรรมชาติทั้งหมด หน้าที่ตามกฎของธรรมชาติที่สิ่งมีชีวิตจะต้องทำทั้งหมดและผลที่ได้รับสับสนปนเปกันอยู่นี่ นี่คือคำว่าธรรมะธรรมะ สรุปแล้วมันมีสี่ ความหมาย ที่ในสี่ความหมายนั้นความหมายไหนสำคัญที่สุดลองคิดดู มันก็ต้อง ตั้งหลักขึ้นมาว่าความหมายที่สำคัญที่สุดก็คือที่ ถ้าไม่รู้และไม่ปฏิบัติแล้วจะต้องตายนั่นจะต้องตายนั่น สิ่งนั้นคือหน้าที่หน้าที่ ก็ได้แก่ธรรมะในความหมายที่สาม คือหน้าที่ ที่สิ่งที่มีชีวิตจะต้องประพฤติกระทำให้ถูกตรงตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติแล้วก็รอดอยู่แล้วก็ไม่เป็นทุกข์ สี่ความหมายนั้นความหมายที่สามสำคัญที่สุดแต่มันก็เนื่องกันไปหมดละมันเนื่องกันไปหมดละมันไม่แยกไม่แยกกันได้โดยเด็ดขาดนะ แต่ที่จะพูดให้ตรงให้เด่นออกมาก็ต้องพูดว่าความหมายที่สามคือหน้าที่ มันเนื่องกันอย่างไร หน้าที่มันก็ต้องเกิดมาจากการรู้กฎของธรรมชาติ และตัวธรรมชาตินั่นเป็นตัวที่จะต้องประพฤติปฏิบัติ ปฏิบัติแล้วผลก็ออกมา ที่มันเกี่ยวข้องกับเราอย่างไร ฟังดูดี ชีวิตนี้ประกอบอยู่ด้วยร่างกายและจิตใจ ร่างกายและจิตใจนี่คือตัวธรรมชาติ ทั้งเนื้อทั้งตัวของเราทั้งร่างกายและจิตใจทุกๆส่วนทุกๆปรมาณู ที่ประกอบกันเป็นร่างกายของเรานี่มันมีกฎของธรรมชาติสิงอยู่นะ มันควบคุมทุกๆเซลล์ทุกๆปรมาณู นี่กฎของธรรมชาติมันสิงอยู่ และทุกๆส่วนมันต้องมีหน้าที่ เอาตั้งแต่หยาบหยาบไปทั้งร่างกายนี่มันต้องกินต้องอาบต้องถ่ายต้องอะไร แขนก็มีหน้าที่มือก็มีหน้าที่เท้าก็มีหน้าที่ ตับไตไส้พุงก็มีหน้าที่ทุกส่วนมันมีหน้าที่ กระทั่งถึงว่า ปรมาณูหนึ่งหนึ่ง หรือเซลล์หนึ่งหนึ่งที่มันประกอบกันเป็นชีวิตนี่มันก็มีหน้าที่ เซลล์มันก็มีชีวิตมันก็ต้องมีหน้าที่ เมื่อมันมีหน้าที่มาตั้งแต่เซลล์เซลล์เดียวที่ประกอบกัน มาเป็นชีวิตแล้วทุกเซลล์มันมีหน้าที่แล้วก็เรียกว่าทั้งหมดมันมีหน้าที่ พอมันไม่มีหน้าที่หรือไม่ทำหน้าที่มันตายนะ เช่นว่าเซลล์ทุกเซลล์ไม่ทำหน้าที่มันก็ตายวูบเดียว แม้แต่ว่าแขนขามือตีนเกิดไม่ทำหน้าที่ขึ้นมามันก็ตายเหมือนกัน ตับไตไส้พุงไม่ทำหน้าที่มันก็ตายเหมือนกัน ให้มันอยู่รอดได้โดยหน้าที่หน้าที่ หน้าที่จึงมีความสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่แล้วมันก็ได้ผลผลก็เกิดแก่ชีวิตร่างกายนี้ ทั้งชีวิตหรือว่าบางส่วนของชีวิตหรือบางส่วนของร่างกาย ทำหน้าที่แล้วก็ได้รับผล นี่เรียกว่ามันเกี่ยวข้องกันทั้งสี่อย่างเลยมันเกี่ยวข้องกันทั้งสี่อย่างเลยไม่แยกกันละ แต่ถ้าว่าแยกกันมาอย่างเดียวเด่นๆก็เอาที่สามความหมายที่สามหน้าที่หน้าที่หน้าที่ คือตัวที่ทรงไว้ซึ่งชีวิตไม่มีหน้าที่ก็คือตาย หน้าที่นั้นต้องถูกต้องต้องเหมาะสม หน้าที่ที่ไม่ถูกต้องมันก็ตายเหมือนกัน แต่ว่าถ้าไม่ถูกต้องก็ไม่เรียกว่าหน้าที่ ถ้าเรียกว่าหน้าที่มันก็ต้องถูกต้องถูกต้องสำหรับจะรอด นั่นเราจึงมี หน้าที่ในชีวิต หรือชีวิตมันคือตัว หน้าที่อยู่ได้โดยหน้าที่ คำว่าหน้าที่ก็คือธรรมะในภาษาบาลี เรียกว่าหน้าที่ในภาษาไทยก็ให้จำไว้ดี ธรรมะกับหน้าที่คือสิ่งเดียวกัน ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนของคนอื่นก็เรียกว่าธรรมะ แต่มันเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงนำมาสอน ว่าควรจะมีหน้าที่อย่างไรแล้วก็สอนสูงขึ้นไปจนที่สุด สูงจนไม่มีใครสอนสูงสอนให้สูงได้เท่าระดับทุกสิ้นเชิงโดยแท้จริง เห็นมาจะถามกันตรงๆธรรมะคืออะไร ท่านทั้งหลายควรจะเลิกตอบว่าธรรมะ คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเหมือนที่ได้รับมาจากโรงเรียนในครูครูเขาสอน จะต้องบอกธรรมะ คือหน้าที่ และธรรมะคือสิ่งสูงสุดที่พระพุทธเจ้าท่านก็เคารพ อ้าวนี่แปลกหูใช่ไหม อาจจะไม่เคยได้ยินกันได้สำหรับบางคนว่าธรรมะ คือสิ่งสูงสุดที่พระพุทธเจ้าก็เคารพ ขอทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้ขึ้นใหม่ๆตรัสรู้แล้วอย่างนี้ท่านก็ชงนเอ๊ะ ต่อไปนี้จะเคารพอะไรวะ เป็นพระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วจะเคารพอะไร หรือว่าไม่ต้องมีอะไรเป็นที่เคารพอะไรเลิกกันที เราท่านไม่ได้คิดอย่างนั้น ท่านว่าเคารพหน้าที่เคารพธรรมะหรือเคารพหน้าที่ ท่านเลยประกาศว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ในอดีตก็ดีปัจจุบันก็ดีอนาคตก็ดีทุกพระองค์เคารพหน้าที่ คือเคารพหน้าที่ของพระพุทธเจ้า ทำความดับทุกข์ให้แก่ตนเองได้แล้วสอนผู้อื่นให้ดับทุกข์ได้ด้วยนี่คือหน้าที่ พระพุทธเจ้าท่านเคารพหน้าที่ สิ่งที่เรียกว่าหน้าที่นั้นอยู่เหนือพระพุทธเจ้าขึ้นไปอีกจนพระพุทธเจ้าท่านเคารพ ทีนี้ก็จะมาพูดกันถึงข้อที่ว่าพระพุทธเจ้าท่านเคารพหน้าที่กี่มากน้อย และพวกเราเนี่ยเคารพกี่มากน้อยเนี่ยเขาให้เปรียบเทียบกันดู พระพุทธเจ้าท่านซื่อตรงต่อหน้าที่เคารพหน้าที่อย่างสูงสุดตลอด พระชนชีพ นี่ก็ตายกับหน้าที่ พวกเรานี่โอ้หน้าที่นี่มันเหนื่อยนี่หว่าหน้าที่นี่มันลำบากนะถ้าไม่ต้องทำก็ดี หรือคดโกงหน้าที่ได้เท่าไรก็เป็นการดีได้รับประโยชน์ก็แล้วกัน มันสมุดลงเวลาทำงานตามออฟฟิศต่างๆนั้นมักจะเป็นเวลาโกหกทั้งนั้นแหละ ถ้ามันไม่เคารพหน้าที่มันไม่ซื่อตรงต่อหน้าที่ นี่ขอให้ สนใจกันให้ดีๆ ไม่เสียเวลาที่จะพูดกันถึงเรื่องนี้ พระพุทธเจ้าท่านเคารพหน้าที่ จนท่านทำหน้าที่ครบวงจรของวันและคืน วันและคืนครบวงจร ปัจจุเสวคเตกาล ปัจจุเสวคเตกาเลปปาปเพวิโลกันนังเนี่ย ข้อหนึ่งว่าหัวรุ่งหัวรุ่งเวลาหัวรุ่งยังไม่ทันสว่างก่อนนั้น ท่านเล็งญาณส่องไปทั่ว ทั่วเรียกว่าทั่วทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วโลกแล้วว่า ใครบ้างที่เหมาะที่จะไปสอนในวันนี้ ใครบ้างจะพอรับคำสอนได้ใครบ้างยังไม่อาจจะรับคำสอนได้ใครบ้างสมควรแล้วที่รับคำสอน เพราะท่านก็เสด็จไปมาอยู่ที่ท่านก็เห็นเห็นอยู่ด้วยใครเป็นอย่างไรที่ไหนเป็นอย่างไร ท่านก็เลยตรวจดูตลอดเวลาหัวรุ่ง พบวันนี้ไปที่นั่น พบแล้ว พอสว่างขึ้นท่านก็ไปไปบิณฑบาต เพื่อได้โอกาสพบคนนั้นได้พูดได้จาได้ โปรดเขาให้จนรู้ธรรมะได้ ที่เขาก็นิมนต์ไปฉันบนเรือนพูดกันตั้งหลายหลายชั่วโมง โปรดได้ หรือบางทีก็มีโอกาสจะได้พบไอ้คนตามทางก็ก็เอา หรือจะไปโปรดไอ้คนที่มันเป็นมิจฉาทิฏฐิมันไม่เชื่อไม่เลื่อมใสก็เอา ท่านมีแผนการประจำวันอย่างนี้ จนสายไปจนเที่ยง ท่านก็ทำสำเร็จในส่วนตอนภาคเช้า ตอนเที่ยงท่านก็พักผ่อนบ้างนะเพราะมัน ร่างกายมันเหน็ดเหนื่อย พอตอนบ่ายตอนเย็นนี่ก็ สอนพวกที่ไปหาถึงที่วัด ประชาชนก็ตามใครก็ตามที่ไปหาถึงที่วัดตอนบ่ายตอนเย็นท่านก็สอนเขา ทีนี้ค่ำลงค่ำลง พับพาปัจจุเส อะไรเดี๋ยวก่อน ปโทเสภิกขุโอวาทัง หัวค่ำก็สอนภิกษุ ที่อยู่กับวัดที่อยู่ทั่วด้วยกัน สอนภิกษุที่อยู่ด้วยกัน อัฏฐรเตเทวปัญหนังดึกเที่ยงคืน ก็สอนเทวดา เทวดาในทุกความหมายเทวดาที่เป็นราชามหากษัตริย์นี่ก็เรียกว่าเทวดาเทวดาจากบนฟ้าก็ เรียกว่าเทวดาเข้ามาหากลางคืนดึกเที่ยงคืนทั้งนั้นแหละนี่ จะเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรสุดท้าย พระพุทธเจ้าก็ต้องโต้ตอบสั่งสอนโปรดเทวดา ตั้งแต่เที่ยงคืนไปจนเลยดึกดื่นเที่ยงคืน ท่านก็ได้พักผ่อนสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งแล้วก็เข้าถึงเวลาหัวรุ่งอีก ท่านก็ทำหน้าที่ที่จะ วันนี้จะไปโปรดใครอย่างนี้ทำงานครบวงจรอย่างนี้ พวกเราคนไหนทำงานครบวงจรอย่างนี้ เพราะเอาเวลาไปเล่นไปหัวไปจะไปนอกเรื่องนอกราวซะมาก แล้วก็ไม่อยากจะทำในสิ่งที่เรียกว่างานหรือหน้าที่ อยากจะได้เงินได้อะไรฟรีๆไม่ต้องทำหน้าที่ เหมือนพวกอันธพาลไม่ทำหน้าที่ไปขโมยดีกว่าไปปล้นจี้ดีกว่าไม่ต้องออกเหงื่อนี่มันเป็นซะอย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านเคารพหน้าที่ ท่านจึงทำหน้าที่ของท่านครบวงจรแต่ละวันละวันนะ อ้าวทีนี้เมื่อที่อยู่ที่บ้านนี้เมืองนี้พอสมควรแล้วจะต้องไปบ้านอื่นเมืองอื่นบ้างแล้วก็เป็นหน้าที่ด้วยเหมือนกัน ที่จะต้องไปทุกแห่งที่ควรจะไป ท่านก็ไม่มีรถยนต์ท่านคิดดูไม่มีรถยนต์ ท่านจะทำอย่างไร และตามระเบียบตามประเพณีตาม กฎเกณฑ์นี่ก็แล้วแต่จะเรียกว่า บรรพชิตไม่นั่งยานพาหนะที่เทียมด้วยสัตว์มีชีวิต ที่นั่นสมัยนั้นมันก็มีเกวียน มีรถม้าแต่มันเทียมด้วยสัตว์มีชีวิตท่านก็ไม่นั่ง เมื่อท่านไม่นั่งท่านก็ต้องเดินสิท่านก็ต้องเดินสิ ท่านไม่มีรถยนต์ ตามพระบาลีทั้งหลายที่สำรวจดูแล้วเห็นได้ชัดหรือเชื่อได้แน่ ว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่มีรองเท้านะ พระพุทธเจ้าไม่มีร่มกันแดดนะคิดดู แล้วก็เป็นยังไงท่านก็ต้องเดินเท้าเปล่ากลางแดด ท่านก็ยังเดินเป็นโยดโยดท่านเดินได้ ไปจนถึง พระเดี๋ยวนี้เขามีร่มมีรองเท้ามีกล้องถ่ายรูปไปซ้ำ มันมันมันต่างกันลิบ นี่ท่านไม่มีแม้แต่ร่มไม่มีแม้แต่รองเท้าไม่มีแม้แต่มุ้ง นี่การเป็นอยู่ของพระพุทธเจ้า ท่านก็ต้องเดินท่านก็ต้องเดิน เมื่อจะเปลี่ยนสถานที่ก็ต้องเดินไปอยู่ที่ไหนก็ทำงานครบวงจรยี่สิบสี่ชั่วโมง จนกระทั่งวันสุดท้ายแล้ววันนี้จะนิพพานอยู่แล้ว วันนี้ก็ยังเดินเป็นโยดโยด ไม่ไปโรงพยาบาลไม่ได้มีใคร ไม่ได้ขอให้ใครนำไปส่งโรงพยาบาลทั้งที่ก็ป่วยอยู่ป่วยอยู่แล้ว ถึงที่ที่นี่จะไปนิพพานกันที่นี่หัวค่ำหัวค่ำอย่างนี้ ก็ยังมีคนพวกอื่นลัทธิอื่นมาขอให้สอนอีก เตรียมตัวจะปรินิพพานกันอยู่แล้ว ยังมีพวกอื่นมาขอให้สอน ขอถามธรรมะ พระเจ้าพระสงฆ์ที่อยู่นั้นโอ้นี่มันเกินไปแล้วไอ้นี่มันเกินไปแล้วไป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 อย่ามากวนอย่าไล่ พระพุทธเจ้าท่านได้ยินโอ้อย่าไล่อย่าไล่บอกมันมาบอกมันมา แล้วท่านก็สอนสอนคนนั้น จนรู้ธรรมะพอที่จะบรรลุ ทำเป็นพระอรหันต์ได้ องค์สุดท้าย ต่อมาไม่กี่นาทีท่านก็นิพพาน คือดับขันธ์ นี่จะไม่เรียกว่าท่านทำงานจนนาทีสุดท้ายหรือยังไง พวกเราทำงานจนนาทีสุดท้ายอย่างนี้หรือเปล่า นี่พระเจ้าท่านทำงานหรือทำหน้าที่ของพระพุทธเจ้า จนนาทีสุดท้ายนี่ ถ้าจะไม่เรียกว่าเคารพหน้าที่เราจะให้เรียกว่าอะไร ดูที่ท่านเคารพหน้าที่หน้าที่ วันคืนครบวงจรหน้าที่ทุกหนทุกแห่งที่ท่านไปได้ แล้วท่านก็ทำหน้าที่จนนาทีสุดท้ายคือดับขันธ์ นี่เห็นว่าพระเจ้าเคารพหน้าที่ พวกเราเคารพหน้าที่ถึงขนาดนั้นหรือเปล่า สักห้าเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีมั้ง นั่นจึงกล่าวได้เต็มปากว่าธรรมะคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านเคารพธรรมะคือหน้าที่ ก็ได้แล้วก็หน้าที่หรือธรรมะนั่นคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านเคารพ นั่นขอให้พวกเราทุกคนเคารพหน้าที่เคารพหน้าที่ เหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านเคารพ เราไปคิดจะว่าพระพุทธเจ้าสูงสุดแล้วไม่มีอะไรที่จะเหนือพระพุทธเจ้าไป นั่นก็เราเข้าใจผิด เหนือพระพุทธเจ้ายังมีสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านเคารพ เด็กๆมันก็พูดเป็นว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าอีกชนิดนึง เป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ยังมีสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านเคารพคือหน้าที่หน้าที่หน้าที่ เคารพหน้าที่หน้าที่จนนาทีสุดท้ายของชีวิต คือเคารพธรรมะ ธรรมะคืออะไรธรรมะคืออะไรมารู้จักธรรมะกันเถิดวันนี้ ก็คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านเคารพ และเป็นหน้าที่ ที่ไม่เคารพแล้วจะต้องตาย คุณลองไม่เคารพหน้าที่ดู ไม่เคารพหน้าที่ที่ออฟฟิศก็จับได้ก็ไล่คุณออก ไม่เคารพหน้าที่เกี่ยวกับชีวิตนี้ก็ต้องตายต้องป่วยตายหรือตาย ไม่ทำหน้าที่ ต้องให้มันทำหน้าที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทุกส่วนแห่งชีวิตแห่งร่างกายนี่ ก็ทำหน้าที่นั้นจึงรอดอยู่ได้ มนุษย์ก็รอดอยู่ได้เพราะหน้าที่ สัตว์เดรัจฉานก็รอดอยู่ได้เพราะทำหน้าที่ ต้นไม้ต้นไม้เหล่านี้ก็รอดอยู่ได้เพราะทำหน้าที่ บางทีจะเห็นว่าต้นไม้อยู่นิ่งๆทำหน้าที่อะไร ก็เคยเรียนกันมาแล้วทั้งนั้นก็รู้ว่าต้นไม้มันก็ทำหน้าที่ ทุกเวลาแหละ ที่เป็นกลางวันมีแสงแดดมันก็ทำหน้าที่สนุก